เฮ้ยแตงไทยมันหลับตาไปแล้วอะแตงไทย
แตงไทยอย่าเพิ่งเป็นอะไรแตงไทย
เมื่อเช้าหนูยังล่าเริงซ่ายังกัดแม่อยู่เลยแม่ยังเอาให้พิมพ์ดูเลยเนี่ยลุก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 
อย่าเพิ่งแดงขอร้อง
ลุกลุกอ้า ไม่ทันอะ แดงแล้วอ่ะ เราดันเปลี่ยนเลน
ในนี้มันมีรถมันตะลักใจเลี้ยวขวา
โอ้ยโถยเนี่ยเห็นไหมอีก7 นาทีเนี่ยแยกนี้มันติดไฟแดง7 นาทีค่ะ
ติด7 นาที
เกิดอะไรขึ้นครับ
แตงไทยเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆแม่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกมองไปในกรงเห็นเขานอนหงายอย่างเงี้ยเอ๊ะปกติเขาก็ชอบนอนหงายเล่นลูกบอลแต่นี่นอนแล้วไม่ลุกขึ้นมาสักทีปรากฏว่าเหมือนเขาเป็นอะไรไม่รู้ดูตาเขาดิ
ตาลอยเลย
ตาลอยแล้วอ่ะเมื่อเช้าเรายังเอาเขาออกมาเล่นเลยเขายังปีนออกมาเล่นเขายังกัดมือเราอยู่เลย
ดูนี่นะคะ
อะไร
คือไม่รู้เป็นอะไรเลยอ่ะ
ใจเต้นแรงมากเลยอะ
จริงเหรอ
อ๋อ
ทำไม
เหมือนมันอ่อนลงอะ
ไม่เป็นอะไรก็ต้องไปคลองหลวงอ่ะ
ผมที่นี่เลย
รถติดป่ะไปที่ไหนเดียป้า ป้ามันจะไหวไหมตั้งใจกินน้ำก่อนเดี๋ยวแม่พาหนูไปหาหมอนะหนูกินไหมพิมพ์
กิน
กิน มันไม่รู้ว่ามันขาดน้ำหรืออะไรแต่มันก็ไม่น่าจะฮีทสโตรกนะเพราะวันนี้ไม่ได้ร้อนอ่ะ
แต่ตัวมันร้อนมากเลยมันร้อนไม่เหมือนมันอยากกินอีก
เหรอ
ค่ะพ่อ
สามาจับกระเพาะสิเขามีข้าวอยู่ในท้องป่ะ เขามีข้าวไหม
ตรงนี้จัง
ไม่มีอ่ะ
ไม่กินข้าวเหรอ ไม่รู้แต่เมื่อเช้าก็ยังเห็นแทะเล่นอยู่เลยอ่ะ รีบไปขึ้นรถเลยเร็ว
เป็นค่ะอย่าเพิ่งไปไหน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอแตงไทย
โอเคเป็นนกอะค่ะไปได้เลยใช่ป่ะคะ เฮ้ยแตงไทยมันหลับตาไปแล้วอะแตงไทย
แตงไทยอย่าเพิ่งเป็นอะไรแตงไทย
เมื่อเช้าหนูยังล่าเริงซ่ายังกัดแม่อยู่เลยแม่ยังเอาให้พิมพ์ดูเลยเนี่ยแดงๆเนี่ยที่เขากัดใช่ป่ะเขายังเล่นกับแม่อยู่เลยอะแตงไทย
แตงไทยอย่าเพิ่งเป็นอะไร
ตาเขาลอยแล้วอะ
เยอะขาดอะไร
แตงไทยอดทนอีกแป๊บนึงจะถึงโรงพยาบาลแล้วลูก
ตาเขาลอยแล้วอะ แตงไทยหนูเป็นอะไรอะลูก ตอนนี้ตาเขาเริ่มอันนี้แล้วว่าพิมพ์ ตะกี้ตาเขายังกลมอยู่เลยตอนนี้ตาเขาปิดไปครึ่งนึงแล้วอะ
ป๊าป๊าเป็น
ป้าใช้เวลาเท่าไหร่อะ
เร็ว
40 นาที
ฮะ
40 นาที
40ทำไมมันไกลงั้นนะตอนนี้เป็นไงมั่งลูก
เริ่มลืมตาแล้วค่ะ
เขาลืมตาแล้วนี่เมื่อกี้เขาหลับตา
เมื่อกี้เด็กจุบเป่าลมใส่จมูกมาค่ะ
ฮะหนูช่วย
ตอนที่มันหยุดหายใจ
เมื่อกี้หนูร้องไห้เลยเหรอแม่หันไปตกใจเห็นหนูน้ำตาไหล
แตงไทยยังไม่ทันตรง
ดูดิเขาตากลมแล้วตากลมแล้วพิมพ์แม่ว่าเขาเหมือนอาการดีขึ้น
น้ำเหมือนขาดน้ำ
โอ
ทำไมรถมัน้ต้องมาติดด้วยเนี่ย
ย มันติดแยกประชานุกูลเนี่ยแหละเป็นแบบแยกอมตะแล้วเราจำเป็นต้องผ่านไง อีกกี่ไฟแดงเนี่ยป๊า
สอง
ส่งไฟแดง ปล่อยสองรอบมันก็จะได้ไปอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นจะผ่านไป จะไปถึงไหน เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนตรงนี้ไง ลุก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 
อย่าเพิ่งแดงขอร้อง
ลุ้นลุ้นอ้า ไม่ทันอ่ะ แดงแล้วอ่ะ เราดันเปลี่ยนเลน
แดนนี้มันมีรถมันตามรักใจเลี้ยวขวา
โอ้ยโถยเนี่ยเห็นไหมอีก7 นาทีเนี่ยแยกนี้มันติดไฟแดง7 นาทีค่ะ
ปิด7 นาที
ใช่มันกักไฟแดง7 นาทีแต่ปล่อยไฟ
ไม่ใช่ว่า
เขียวแค่30 วินาทีแยกเนี้ยตอนเช้าเป็นอย่างเงี้ยบางทีแม่ติดไป5 รอบเป็นไงบ้างพิมพ์แตงไทยลุกแล้วเหรอ
พอตื่นขึ้นมาก็กัดเลยค่ะ
เขาลุกแล้วว่าเขาอยากน้องพิมพ์ห่อเขาไว้อุ๊ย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 เขาตัวสั่นพิมพ์ห่อไว้
เป็นไรหนาวไหมหนาวไหม
เนี่ยเขาลุกขึ้นมาได้กระดกหัวขึ้นมาได้ฮะเมื่อกี้นอนฮะ
ใช่กัดเลยเจ็บมากเลย
กันหนูฮะ
แดงเลยค่ะคุณฟาง
โอเคอ่ะจะถึงแล้วลูกติดไฟแดงแยกนี้อีกแยกหนึ่งนะ
นิดเดียวดีมากเก่งมากลูกแตงไทยหนูอดทนนะลูกนะคะ
อีกแยกหนึ่ง โอ้ยช่วยปล่อยไฟเร็วๆปล่อยไฟเร็วๆป้าสงสัยว่ามันอาจจะแบบไม่ได้กินน้ำแต่แม่ดูแล้ว ที่น้ำของแตงไทยอ่ะมันน่าจะกินเพราะมันมีเศษอาหารหล่นลงไป
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยน
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือเปลี่ยนกรงป้าบอกว่าเขาเครียดหรือเปล่ากรงมันเล็กลงก็ไม่น่าจะขนาดนี้ป้าไม่รู้เดี๋ยวต้องถามหมออ่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะคะเพราะว่ากด GPS ดูแล้วเนี่ย
มันใกล้ที่สุด
เหมือนจะใกล้กว่าคลองหลวงคือก็ไปได้ทั้งสองที่นะ แต่ปกติบ้านเราจะไปคลองหลวงประจำไงเพราะรักษาที่นั่นพนาลัยยังไม่เคยไปเลยอะอาการดีแล้วอะ
เลยตอนแรกตาลอยแบบลอยเลย
ตอนแรกตารู้เลยว่าตาลอย
แล้วก็แบบคออ่อนปวกเปียกแบบไม่ตั้งอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้คือตั้งตัวขึ้นมาได้แล้วตาไม่ลอยเมื่อกี้มีเสียงร้องด้วยนะ
มีเสียงเราแอ๊กขึ้นมาทีนึง
กงเกิงเขาก็ไม่ได้เอามานะอุ้มมาอย่างนี้เลยถ้าขากลับซน ไม่ <laughs> รู้จะทำยังไงเลยนะ เดี๋ยวให้หมอดูดูว่าต้องทำยังไงบ้างลูกเอ้ย11 นาที11 นาที
ใจมาก
พอมาถึงหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็
อยู่ดีๆมันก็แงะตัวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ชักตีปีกเลยมันเหมือนยูกิตอนที่กำลังจะไปเป๊ะเลยอ่ะเป็นอย่างเงี้ย ทำไมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าก็วิ่งมาแล้วก็เอาเข้าไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ต้นยูกิเป็นอะไรนะ
แล้ว ก็มีพยาบาล
ยูกิตอนนั้นเป็นกระเพาะขยายแต่ว่ายูกิมันป่วยมานานแต่นี่มันไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะมันไม่ได้ป่วยอ่ะ
อยู่ดีๆก็
เขาอุ้มแตงไทยไปห้องนี้แล้วอ่ะเขาอุ้มวิ่งเอาแตงไทยเข้าไปในห้องเนี้ย
แล้วก็มีเอาเครื่องอะไรมา
แล้วเรียกมีพยาบาลหมอเลยวิ่งเข้าไปกันหลายคน
สรุปก็คือน้องไม่ รอดนะคะแตงไทยไม่รอด ก็คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรไม่ซึมก็เลยหมอเขาก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นลำไส้กินกันก็คือเหมือนแบบว่าแล้วมันจะปวดท้องมากเขาก็เลยทนไม่ไหวตอนที่เขามาถึงก็คือแบบช็อกแล้วค่ะ ยังไม่ต้องเสียใจเราก็ตัดสินใจชันสูตรศพดูนะคะว่าแบบว่ามันเกิดจากโรคอะไรหรือเปล่าถ้ามันเกิดจากโรคจะได้ดูนกตัวอื่นที่บ้านด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแค่แบบว่าของแตงไทยคนเดียวก็จะได้ไม่ต้องห่วงไปอีก
โหย ชินแล้วจิ๋วบอกชินแล้ว
ไม่เป็นไร
ฮะเอาไปนั่งก่อนไปนั่งไปนั่งไปนั่งก่อนไป
หมอเขาบอกว่า
ลำไส้กินกันคืออะไรฮะ
ก็คือหมอเขาอธิบายว่าลำไส้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมติลำไส้กินกันก็คือลำไส้เนี้ยมันจะวืบเข้าไปเลยถึงอันนี้แล้วลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็จะบีบลำไส้ที่มันวืบเข้าไปนะคะทำให้มันกดบีบแล้วมันจะเจ็บมันจะปวดมาก
เกิดจากอะไรคะ
หมอเขาบอกว่าเกิดจากด้วยหลายสาเหตุแต่ว่าไม่น่าเกี่ยวกับที่เราไปเปลี่ยนกรงเขาค่ะ
เขาสันนิษฐานเฉยๆว่ามันอาจจะเป็นลำไส้กลืนกันเพราะว่าดูเหมือนว่าแตงไทยอ่ะเขาปวดท้องมากแล้วเขามีเลือดออกมาจากทวาร
คืออะไรคะ
มีเลือดออกมาจากก้นน่ะ คือภาวะนี้มันเป็นภาวะเฉียบพลันไงเขาบอกคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นนานแค่ไหนไงพอมาถึงหน้าโรงพยาบาลน่ะเขาเหมือนเกร็งแบบพิมก็ตกใจพิมอุ้มอยู่แล้วเขากางปีกแล้วก็ดิ้นเหมือนเขาเจ็บปวดมากอ่ะพอเข้าไปหมอบอกว่าเขาปวดท้องมากเขาเลยช็อกปั๊มหลายรอบแล้วก็ไม่ขึ้น แล้วเมื่อกี้เข้าไปก็คือแต่ไทยก็นอนหลับไปแล้วเขาจากเราไปแล้วแม่อุตส่าห์คิดเตรียมไว้เลยแตงไทยอยู่ตรงไหนที่บ้านใหม่ เขาไม่อยู่แล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะแคมุนเขารักแตงไทยมากที่สุดในนกทั้งบ้านทั้งหมดเลยเพราะว่า แคมุนก็เอาแตงไทยมาเล่นตรงโต๊ะทำงานเกือบทุกวันเลยค่ะ
ไงจิ๋วยังอยากเป็นสัตวแพทย์อยู่ไหม
อยากเป็น
ไม่เครียดนะฮะ
ยังไงเด็กจิ๋วก็ยังอยากเป็นอยู่ดีค่ะ
อันนี้คุณหมอเขากำลังผ่าชันสูตรแตงไทยอยู่ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เขาเสียเป็นเพราะอะไรนะ ทีแรกอะหมอก็มาบอกว่าจะผ่าแล้วให้เขาไปดูได้แล้วแม่ไม่กล้าดูหรอกจะกล้าดูได้ไงอะแต่ว่าพิมพ์อะเขากล้าเขาบอกเขาอยากดูเขาอยากรู้เขาจะเข้าเขาก็เลยเข้าไปบุรุษพยาบาลก็เลยเรียกเขาเข้าไปอะ เขาบอกว่าเขาว่าอยากเป็นสัตวแพทย์นะพิมพ์อะเขาบอกว่าเวลานกหรือสัตว์ของเขาเจ็บป่วยเขาจะได้รักษาได้เลย
หมอบอกว่ามีรูปบรรยากาศที่เลี้ยงตรงกรงเขาไหมคะ ถ่ายบ้างไหมหมออยากรู้ว่าไอ้ตรงที่เลี้ยงเขามันเป็นหน้าตาแบบไหนเขาจะได้รู้ว่า
มีอะไรนะ
heat stroke เหมือนเขาบอกว่าน่าจะ heat stroke ว่ายังไม่มั่นใจเห็นเขาผ่ากัน
แม่กับป๊าก็บอกว่า heat stroke
ผ่าท้องแล้วก็ผ่าหัวด้วยค่ะ
แล้วหนูไม่กลัวเหรอลูก
อยู่ที่สัตวแพทย์
น่ากลัวมากลูก
ฮีทสโตรกอ่ะมันก็วันนี้มันก็ไม่ได้ร้อนนี่
ใช
ก็จริงก็คือทุกคน
่
สรุป
สรุปก็คือ heat stroke ค่ะ มันร้อนเกินแล้วเขาก็บอกว่า มันถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเลี้ยงนกแล้วนกมีอาการแบบนี้ก็คือแบบว่าเขากางปีกแล้วอกแนบพื้นแล้วก็หอบหอบแหกแหกแหกแบบนี้ค่ะคือ ให้เอาเขาไปไว้ในที่ที่เย็นๆไม่ต้องเย็นแต่อุณหภูมิห้อง
ตอนแรก นึกว่าไม่ใช่ heat stroke เพราะว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยมาเป็นปีแล้ว แล้วเขาไม่เป็นอะไร ปรากฏว่านึกถึงป๊าบอกว่าเป็นเพราะว่า
ย้ายกรง
ย้ายกรงหรือเปล่า เพราะว่าป๊าบอกว่าถ้าเขาร้อนคือกรงมันสูงแล้วด้านล่างมันจะเย็นใช่ไหมมันมีต้นไม้มีน้ำ
ถ้าเกิดเขาหนาวเขาก็ขึ้นมาอาบแดด
ถ้าเขาอยากอุ่นเขาก็ขึ้นแต่ถ้าเขาร้อนเกินเขาลงข้างล่างได้ไงพอเราย้ายกรงเพราะว่าเราจะซ่อมหลังคา เราก็เอากรงเขาให้ซันแล้วเอาเขาไปอยู่กรงเล็ก ซึ่งเมื่อวานเนี้ยพี่สาวเอากรงเขาวางกับพื้น ซึ่งมันก็คงไม่ร้อนเนี่ยอยู่พื้นใช่ไหมแต่บ่ายเนี้ยคือล้างพื้นเนี่ยแล้วก็เลยย้ายกรงไปข้างบน
เอาแล้วใครเอาไว้ข้างบนนะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นไร แล้วตอนที่ย้ายไปเราก็ไม่อยู่บ้าน คือถึงแม่อยู่แม่ก็ไม่ได้คิดแหละว่าไว้ข้างบนไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแม่ไม่ได้คิดหรอก ทีเนี้ยหมอบอกว่าจะใช่คือตอนเนี้ยพอผ่าดูอะ
เด็กจะไปดูเขาแหวกให้ดูค่ะสมองมันจะออกเป็นสีแบบแดงๆขาวๆหน่อยแต่นี่มันแดงมากแบบแดง
เขาบอกว่าสมองเขาแดงมีเลือดออก แล้วตอนแรกที่หมอบอกว่าเลือดออกที่ลำไส้แบบที่ก้นนึกว่าลำไส้กลืนกันน่ะ ไม่ใช่ลำไส้ปกติแต่ว่ามันมีแดงเพราะว่าพอมัน heat stroke ปุ๊บอะเลือดข้างในมันจะเป็นจุดเลือดเส้นเลือดมันจะแตกข้างในทั้งตัวอวัยวะภายในทั้งหมด แสดงว่าแตงไทยเขาร้อนร้อนแล้วเขาก็ช็อกอะแม่ก็เลยเสียใจ เกิดว่ารู้ว่าเขาร้อนปุ๊บอะเขาเป็น heat stroke เขาจะมีอาการอกแปะพื้นแล้วก็
กลางปีกแล้วก็หอบหอบ
กางปีกหอบแหกๆอย่างเงี้ยให้รีบพาไปแบบจากตรงนั้นแล้วพาไปเข้าที่ที่เย็นกว่านั้นแต่ไม่
แต่ไม่ใช่ห้องแอร์
ใช่ห้องแอร์นะไม่งั้นจะช็อก
เดี๋ยวเขาจะปรับตัวไม่ทัน
แล้วก็เอาน้ำเช็ดตัวให้เขาอะไรเงี้ยคือ cool down เขาให้เร็วที่สุดอาจจะช่วยทัน แต่เนี่ยเราเห็นคือหมอบอกว่าตอนที่เราเห็นคือเขาหงายแล้วเขาทำขาชักนั่นคือเส้นเลือดข้างในแตกแล้วไม่ทันแล
ไม่ทันแล้ว
้วยังไงเอามายังไงก็ไม่ทัน
ไม่แต่ที่หมอเขาพูด
เสียใจ อะ
ที่หมอเขาพูด
เขาไม่ได้เป็นโรคอะเป็นเพราะเราไปเปลี่ยนกรงเขาอะ คือว่าหลังคาบ้านอะนก sun conure มันไปกัดไงกัดจนกันหลังคาทะลุอะแล้วเราก็กลัว sun conure มันบินหลุดออกไปเรา ก็เลยเรียกช่างมาซ่อมซึ่งช่างอะก็เดี๋ยวอีก2 วันช่างจะมาซ่อมเพราะว่าต้องไปเตรียมอุปกรณ์อุดก่อนแล้วเราก็เลยต้องเอา sun conure ทั้งหมดอะเก็บเข้ากรงแล้วมันไม่มีกรงไหนใหญ่พอก็เลยต้องเอากรงแตงไทยให้เขาก่อนแล้วให้แตงไทยไปอยู่กรงเล็ก ซึ่งกรงเล็กของแตงไทยอะถ้าเกิดเราไม่เอาขึ้นไปวางข้างบนเขาก็ไม่เป็นแล้วอะ มันภาพนิดเดียวเองไม่หูทำไมเราต้องเสียเขาไปเลยอ่ะ
ไปไปไม่เป็นไร
เราไม่ได้